ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจอย สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูจอยอีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้เด็กๆเตรียมแพ็คกระเป๋าเลยนะคะ เพราะคุณครูจอยจะพาเด็กๆไปรู้จักกับชุมชนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยชุมชนของเราค่ะ ชุมชนของเรา สาระที่ควรรู้ในหน่วยชุมชนของเรา 1. สถานที่สำคัญในชุมชน 2. อาชีพในชุมชน 3. การปฏิบัติตนในชุมชน สถานที่สำคัญในชุมชน วัด โรงเรียน ร้านค้า สถานีตำรวจ และโรงพยาบาลค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้สถานที่สำคัญในชุมชนไปแล้ว มาดูอาชีพในชุมชนกันค่ะ เด็กๆคะเด็กๆลองสังเกตจากภาพสิคะว่า แต่ละภาพทำอาชีพอะไร มาเริ่มกันที่ภาพแรกนะคะ อาชีพชาวนา ภาพที่ 2 ช่างตัดผม ภาพที่ 3 ช่างเย็บผ้า ภาพที่ 4 ช่างก่อสร้าง ภาพที่ 5 ครู และภาพที่ 6 ทำอาชีพค้าขายค่ะ และสาระที่ควรรู้ในสัปดาห์หน่วยชุมชนของเราเรื่องสุดท้าย ก็คือการปฏิบัติตนในชุมชน เด็กๆต้องมีน้ำใจ รักษาความสะอาด รักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยเหลือผู้อื่น และช่วงสุดท้ายของสัปดาห์นี้ ครูจอยจะพาไปพบกับ ช่วงภาษาพาสนุก ร้านค้า ภาษาอังกฤษอ่านว่า store โรงเรียน ภาษาอังกฤษอ่านว่า school วัด ภาษาอังกฤษอ่านว่า temple โรงพยาบาล ภาษาอังกฤษอ่านว่า hospital สถานีตำรวจ ภาษาอังกฤษอ่านว่า police station เด็กๆ คะ ถ้าเด็กๆ ไปสถานที่ชุมชน หรือที่มีผู้คนแออัด ให้เด็กสวมหน้ากากอนามัยใส่แมส และหมั่นล้างมือบ่อยๆ นะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ เพราะตอนนี้สถานการณ์โควิด-19 ยังแพร่ระบาดอย่างหนักนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครูจอยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับคุณครูจอยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ